สวัสดีครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องจังหวะและการร้องเพลงนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจังหวะคืออะไร จังหวะนะคือความสั้นยาวของเสียงเนาะที่จะกำหนดความช้าเร็วของบทเพลง พูดอย่างนี้อาจจะงงเนาะเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูเนาะ อย่างเช่นเพลงฤดูร้อนแล้วกัน ถ้าเป็นจังหวะช้าๆเนาะ บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า กับอีกแบบหนึ่งถ้าเราลองร้องแบบเร็วๆดู บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน เห็นไหมว่า พอจังหวะเปลี่ยนเนี่ย อารมณ์ของบทเพลงมันก็จะเปลี่ยนตามด้วย จากอันแรกที่แบบว่าฟังสบายๆพออันหลังมาแบบว่ามันชวนให้แบบอยากลุกขึ้นโยกเนาะ ทีนี้จังหวะของดนตรีสากลเนี่ย มันมีหลายจังหวะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบจังหวะมาร์ชเนาะที่เราเห็นแบบว่าตอนเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าๆเห็นไหมที่แบบแตกแตกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแตกแตกแตกตึงแตกตึงแตกตึงหรือว่าอาจจะเป็นจังหวะแบบอินเดียอินเดียหน่อยแบบตื้อดิดแล้วก็แบบว่าชวนให้แบบยกคอยกคอฮิปฮอปก็เป็นจังหวะนะทีนี้ จังหวะเนี่ยมันมีเยอะมากเลยแต่ว่าวันเนี้ยครูจะเลือกมาหนึ่งอันเนาะที่คิดว่าเราอ่ะน่าจะเคยเห็นกันบ่อยสุดแล้วก็คือจังหวะมาร์ช นี่ที่แบบว่าเขาใช้เดินขบวนพาเหรดกันหรือว่าใช้ในวงโยก็ใช้จังหวะมาร์ชเนาะ นี่มีพี่หมีด้วย <laughs> ทีนี้จังหวะมาร์ชเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า นี่เห็นตรงนี้ไหม ตัวนี้เราก็จะเขียนว่าแท็กแล้วก็บวกแท็กบวกแท็กบวกแล้วก็ตาดาแดกแท็กเนาะ ทีเนี้ยไอ้ตรงเครื่องหมายบวกนะให้เราลองเคาะโต๊ะก็ได้หรือว่าตบมือตามเนาะ เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูนะ แท็ก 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 ตาดาแดกแท็ก แท็ก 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 ตาดาแดกแท็กอ๋อเป็นไง มันก็ถ้าเป็นแบบว่าเล่นแบบต่อเนื่องมันจะเป็นอย่างเงี้ยแท็กตึงแท็กตึงแท็กตึงตาดาแดกแท็กตึงแท็กตึงแท็กตึงตาดาแดกแท็กตึงแท็กตึงแท็กตึงตาดาแดกแท็กตึงแท็กตึงแท็กตึงคุ้นๆไหม ก็ลองเอาไป เล่นๆกันดูได้เนาะลองพูดว่าแท็กแล้วตอนตรงที่ตัวที่เป็นตัวบวกแล้วก็พูดว่าตึงแล้วก็ตบตักตามก็ได้ อันนี้ก็ จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่อง จังหวะและการร้องเพลงเนาะเดี๋ยวคาบหน้าครูก็จะมาพูดเรื่องอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ